แล้วมาอีกแล้วมาฮอดแล้วสบายดีพี่น้องทาง YouTube สู้ผู้สู่คนเบลเยียมสวีเดนอิตาลีเกาหลีฮ่องกงไต้หวันเยอรมันฟินแลนด์อังกฤษฝรั่งอยู่ท่าฟังพี่น้องไทยลาวหนึ่งและเศร้าคอมเมนต์เข้ามาก็กว่าสบายดีสู่คนบอกว่าข่อยแล้วเรื่องเล็กมื้อนี้เล็กสิพามากินตำถั่วครับผมตำถั่วถั่วฝักยาวตำถั่วใส่ครกน้อยเฮาเลยนะครับผมเทกันเลยนะครับ นี่ตำเองนะครับผมเขี่ยมันลงมา ลิงเล็กตำละเอียดละเอียดนะครับผมเนี่ยลิงเล็กบ่มักตำกะลงเคงเลงได้ไหมมักตำแบบแหลกๆแบบบ้านนอกบ้านนอกนะแม่ครับผมนี่หน้าตาตำถั่วเฮาก็จะประมาณนี้นะครับกับต้มบะฮ้อยจุ๊บๆบะฮ้อยขมนะครับผมมีบักเขือแหน่มีผักกาดลวกเล็กน้อยนะครับผมไปเด้อพี่น้องผู้ใดสิจวดจาดน้ำลิงเล็กมีข้าวเหนียวนะครับห่อหนึ่งก็เดินไปกำลังใจลิงเล็กนำเด้อครับเพื่อนใหม่ที่แวะเข้ามาก็จับมือลิงเล็กจากไหนนะครับผมจับแล้ว สองสาม วันนี้ลิงเล็กแวะไปหาเพื่อนเก่าก็ขอบคุณหลายๆที่แวะเวียนมาให้กำลังใจนะครับผมมาวันละยายห่างคำแหลกแหกบ้านขออนุญาตใส่มือเจ้าพ่อหาเหนียวคือเก่าด้วยครับผมตำใส่มะเขือเทศใส่โคกน้ำ <laughs> อืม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 หอยจุบๆหอยขมอืมมันก็แซ่บอยู่นะ <laughs> เว้าไทย <laughs> มีมะเขือนำแหน่มะเขือแห้ง <laughs> มะเขือครับพี่น้องมะเขืออืมฝนตกเลยบ้านเรื่องเล็กตอนนี้ฝนตกทั้งภาษาอุทิศฝนตกได้ยินเสียงฝนบ่พี่น้องถ่ายฝนหยุดฝนฝนบ่หยุดจักเทื่อเรื่องเล็กก็หิวข้าวธรรมศาสตร์นะครับผมเรื่องของฟ้าของฝนอืมอืมแซ่บอืม ฝนตกหอยก็ออกซะแล้ว อืม ว่าฝนตกหอยไต เลิกงานมาเห็นหอยไตในหนทางถนน ก็เลยเก็บมาเก็บมาต้ม <laughs> นี่เล็กเบาบ่เป็นตาหยางนะพี่น้อง ซื้อน้ำร้านเหล้าเพิ่นมาครับผม เครื่องโล เครื่องโลพอบ่ต้องกินหลาย อืม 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 ผู้ใดกินเป็นก็กินครับผมผู้ใดกินบ่เป็นก็บ่กินเด้อครับ บ้านเล็กๆเอิ้นหอยจุจุบ เพิ่นเอิ้นหอยขม หอยขมก็ได้นะครับผม หอยขมหอยจุจุบ อืม อืม เรื่องเล็กกินซื่อๆงามๆคือเขาบ่เป็น กินระบุบระบับ อืม กินไปตักขี้เดียดป่ะพี่น้อง <laughs> ปัดสร้างคอย อืม โอ้กระดาษนี่ก็เลย ข้าวเหนียว ห่อหนึ่งก็อิ่มแล้ว ตั้งฝนตกตั้งฟ้าแตกมา ตึมต่ำตึมต่ำเนาะ ก็มันผู้ใดเห็นให้ฟ้าผิดหวัง ร้องไห้ฟ้าร้องไห้ อืม นี่เลยก็กินหอยกินปูไว้ซะแหละ อืม จะอยากยังดอก แต่ละมื้อจักอยากยังเนาะพี่น้อง บ่ฮู้แนวสิอยาก อืม แต่ก่อนตอนเป็นเด็กหน่อยไปงมอยู่น้อง บ่หอยอยู่จุบ หมุดหัวลิดหัวแหลม <laughs> หมุดงมหอย อืม หัวมันบ่ออก หัวมันหน่อย ไม่ไม่ไม่จิ้มมันใหญ่ ไม่งัดมันใหญ่ โอ้เผ็ดได้ตำถั่วนะ จะแม่นผู้ใดตำ อืม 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 เสียงรบกวนหลายก็ขออภัยเด้อครับพี่น้อง อืม นอกครับ ทั้งเสียงรถเสียงรางเสียงฝนอืม เสียงสารพัด เนี่ยมันเป็นเอกลักษณ์ของข้อย ถ้าบ้านเงียบๆแล้วบ่แม่นบ้านข้อย ถ้าบ้านได้เงียบๆอ่ะ เงียบๆแล้วกินสุภาพเป็นบ้านลิงเล็กปลอม ลิงเล็กตัวจริงของแท้บ่แม่นของแท้บ่แม่นของก๊อปนี่แบบนี้แหละ อยู่กระถึกอยู่ อืม อืม ตัวหัวใหญ่ก็มีหัวบ่ใหญ่ก็มี ต้มสลักไข่ใบบักกูดใบบักขามอ่อนใส่ข่า มันก็แซ่บสันตัวพี่น้อง อิ่มแล้วลิงเล็ก อิ่มแล้วลิงเล็กอ่าขอขอบคุณทุกเมนทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามเด้อครับผมสำหรับมื้อนี้คลิปนี้พอส่ำนี้นะครับผมมื้อหน้าคลิปหน้าจังพ้อกับลิงเล็กใหม่ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อบ๊ายบายครับ